สบายดีทุกคนสบายดีสาวส,สีมารีบิวเกี่กับแบบเม่ขาวนะทุกคนเนาะเมสาวขาวงามนี่กระเทียงไก่มงเลยเนาะก็เลยอ,อยากออกเนาะนี้เสียงห้องดังสนั่นเลยนะทุกคนเนาะป <c oughs> นจุมานีนะ่เนาะพูดเนานะงามเนาะสียองง่ญ่ขาวคือสีหยวกกล้วยค่ะสีครีมเนาะนั่งสีครีมเนดะ้อทุกคน <c oughs> สวยงามค่ะชื่มันเนาะแบะสาวสีย่างมันนีเนาะเอาเบ้ำกันทุกคนเดะเดะเด,ด,ด,ดสีสวยงามก็ว่าได้ปล่อยออกไปแล้วสีตูเนาะอยู่นอกเนาะนักเล่งนะพอหนักเล่งออกนอกก่อน พวกนี้นักเลี้ยงกวนนะผ่าอกอกแคนเ้าปล่อยก็พากันไปไกลเนาะสาสีเลยปล่อยประมาณสองโมงทุกเมื่อนอะทุกคนนี่ก็เวลาจอกเข้ามาเลยโมอสีหอดมงเพิดกับสีห้องสนั่นวันไว้เนาะนางกับสีห้องสนั่นวันไว้อยากออกเนาะทุกคน,นเห็นบ่เห็นบ่ ตัวเถิกหน่อยนะสิ่เปดัางขาวดังด่างขาวที่เป็นตัวเถิกเด้อทุกคนน,น,นี่นี่นี่ตัวเถิกแล้วนี่นี่สาสีซูมเขาเนาะตัวนี้จะเป็นตัวเถิกเนาะแม่ขาวนี่เป็นแบรแม่เนาะเป็นแบรแม่เนี่ได้ได้ลูกไส้เพิ่นเนาะลูกไส้เพิ่นดแล้วนี่แม่เพิ่นแม่ลูกเพิ่นเนาะเก่งขนาดนี้นี่พากันไปน้ำกันนี่เก่งขนาด ไปกับใกล้ขนาดเขาส้วนพูนั่นพูนี้เนาะเขาไล่จับอยู่เนาะยังเหลือแต่เขาเดียวเนาะเขาเมาะเพิ่นบอกส่วงหนึ่งว่ัเติดจุดเดืนเนาะก็เลยว่าเจ้าสีไปสวยไว้ท่านเนาะทุกคนสงสารเนาะแต่เป็นแบ่เถิกเลยทุกคนนี่แบ่เถิกนี่จับมือได้ก็สิเอาไปแบ่เถิกนี่กันเนาะสองตัวเนาะแบ่เถิกเจ้าสีนี่หักกับแบ่หักอะไรพวกเย็ดเดือนค่ะทุกคน แปย์้ากระดาุกเกดเดือนเด้อนี่เด้อันนนวนี่เกิดไม่ฮุกเก็ดเดือนเด้อขอบคุณนะคะที่เขามาหลับส้มเนาะขอบคุณมากๆค่ะงามแบยขาวนี่งามเนาะทุกคนสาสีนะกแบ,บ์ขาวขอบคุณนะคะที่เขามาหลับส้มสาซสีรีวิวเกี่ยวกับแบยตัวเองนี่แหละเนาะแบบ์สาวสีเองค่ะทุกคน <laughs> เพิ่นเล่งบาทุกคนนี่บึกตีบึกตีเบิ่งซอยสาวสีนนะคะบายบายค่ะทุกคนบายบาย